วันนี้เธอฉัน คิดว่าจะทำผัดหมี่วุ้นนะจ๊ะผัดหมี่วุ้นเธอมาจากตลาดซื้อหมี่วุ้นมาโอ้นึงเธอผัดหมี่วุ้นเครื่องก็มีอยู่ว่าผัดเส้นหมี่วุ้นไวๆนะคะ ใส่ซิม ใส่ซิมแล้วก็แครอท ใส่ซิมแครอท เส้นหมี่วุ้นแล้วก็ต้นหอมนะจ๊ะเธอจ๊ะถึงฉันซื้อลูกชิ้นมากันแหละซื้อตั้งใจเวียอยู่ที่ร้านเธออันดับแรกก็เธอเอาน้ำใส่หม้อค่ะถึงเอาเส้นไว้ๆเข้าไปแช่นะเธอนะตัดเส้นไว้ๆเข้าไปแช่พอมันแข็งมันกรอบมันเธอถึงเราต้องทำให้มันนวลก็แช่สักพักนึงนะคะแช่น้ำถึงใส่น้ำให้เต็มเลยเธอใส่น้ำให้เต็มสักพักนึงก็จะนิ่มแล้วก็ ในระหว่างที่แช่เส้นไว้ๆอยู่นะมาตัดไส้ซิมให้เป็นทอนๆหั่นให้เป็นทอนๆไส้ซิม ไม่ว่าแล้วใครจะใส่ไส้ซิมใส่อะไรก็แล้วแต่ผักอะไรที่ต้องการก็ใส่ไปเลยนี่ก็ตัดต้นหอมใส่นะจ๊ะเธอจ๋าตัดชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะ ตัดต้นหอมเข้าไป ตัดต้นหอมเสร็จแล้วก็หั่นแครอทนะคะไม่ว่าใครจะใส่แครอทใส่มะเขือเทศแล้วแต่นะจ๊ะใส่มะเขือเทศก็ได้แครอทก็ได้แหละแต่ เธอต้องการจะกินแบบไหนนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้อย่างนึงวันนี้นะลืมลูกชิ้นจริงๆจะใส่กุ้งใส่ไก่ใส่อะไรได้เพ่นี่ก็หั่นหัวหอมนะคะถึงเล็กเดียวเส้นมีวุ้นที่แช่เล็กเดียวแล้วมันนิ่มแล้วก็ตั้งกระทะถือตั้งกระทะเสร็จแล้วก็หัวหอมที่เราหั่นเอียดเอียดแหลกแหลกเล็กเดียวนี่นะก็ใส่น้ำมันเข้าไปนะคืออย่าใส่มากน้ำมันก็ดี บางคนใช้กระทะไม่ใส่น้ำมันก็ใส่นิดเดียวแต่ว่านี่กระทะนี่มันต้องใส่น้ำมันก็คั่วนั่นแหละหัวหอมไม่ให้ กรอบแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำใส่แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปสักนิดเถอะพอมันจะแห้งพอเส้นบีวุ้นมันต้องการน้ำมันกันล่ะให้มันนิ่มนะแล้วก็ใส่ผงนัวเข้าไปเธอจะใส่ยีใส่มากก็แล้วแต่เธอนะบอกมันนัวเนี่ยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็น้ำน้มใช่ไหมถึงเสร็จแล้วก็ใส่เกลือไปสักนิดใส่น้ำตาลทรายนี่ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปแล้วก็ใส่เกลือไปสักนิดบางทีใส่น้ำปลาหรือใส่นูไปมันไม่ได้เท่าเกลือนะแล้วก็กวนๆให้น้ำตาลทรายก็แรงก็แรงโคเล โคเลหรือไม่โฮเลโฮเลให้มัน นั่นจึงนี่น้ำมัน คนนักเลงอ่ะเธอนะจึงว่า เราก็กล้าเองไงกล้าเองว่าเส้นหมี่วุ้นมันจะนิ่มต้องใช้น้ำแค่ไหนนะแต่ว่าอย่าใส่มากนะแต่เดี๋ยวเส้นมันจะเปื่อยไม่สวยเถอะนี่ก็ใส่เกลือเข้าไปสักนิดนึง พอเวลาเดี๋ยวใส่แต่ซีอิ๊วขาวหรอกนะเธอนะก็ หลังจากนั้นก็เธอ ก็เอาเส้นหมี่วุ้นเข้าไป เอาเส้นหมี่วุ้นเข้าไปเธอ เส้นหมี่วุ้นเข้าไป เสร็จแล้วก็ผัดผัดหรือโคเลโคเลให้มันเข้ากันเลย พลิกไปพลิกมาให้เครื่องปรุงมันเข้ากันดี เสร็จแล้วก็ใส่ผักใส่ซิมเข้าไปเธอ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ต้องการนะคะ แต่ว่าลูกชิ้นหรือว่าผักมัน กับมันไม่มี ก็ทำแบบนี้ก็อิ่มแล้วเธอ ทำแบบง่ายๆ นะ แล้วก็ใส่แครอทที่หั่นนะ อย่าลืมติดตามชีวิตมีสิทธิ์และที่จะเป็นได้นะคะ ผัดเส้นหมี่วุ้นแบบง่ายๆ อร่อยสไตล์กาดานะจ๊ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมเข้าไปนะเธอนะ ต้นหอมนี่ก็กินอร่อยนะเธอนะ แต่ถ้าว่าถ้าใส่ ผัดเส้นหมี่วุ้นนี่ก็เอาเส้นหมี่วุ้นที่มันร้อนๆ ก็กบเข้าไปสักนิดนึงเธอ กบให้มัน ผักอันนี้มันเริ่มร้อน คือมันเหี่ยวนิดนะเธอนะ แล้วก็แรง ก็แรง ก็แรง โคเล โคเลให้นั่นแหละ ถึงเส้น ถ้าว่าเส้นหมี่วุ้นมันเส้นยาวเกินก็ ก่อนที่ทำมันเธอก็ต้องตัดก่อนแหละนี่ ฉันหลังจากฉันไม่บอกเธอหรอก ฉันก็เอาจวกจวกนี่แหละ ตัดเอา ตัดเอาเลยตักใส่จานเธอ อย่าลืมติดตามชีวิตมีสิทธิ์และที่จะเป็นได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย